ผมวิลลี่จาก Mirage นะครับ วันนี้พามาชมงานติดตั้งในรถ New Toyota Fortuner คันนี้ครับ กับชุดคุณภาพเสียงยอดเยี่ยมเลยนะฮะ ด้านหลังนี่เราทำเป็นตู้ไฟเบอร์หล่อนะครับ เข้ารูปสวยงามนะฮะ เป็น sub สิบ นิ้วของ Rockford Power Amp นี่เราเล่นเป็นแอมป์สองตัวนะฮะ เป็นของ Mercury เลยนะฮะ แล้วทำเป็นงานอลูมิเนียมครอบเข้าด้านล่างเลยนะฮะ สวยงามครับสำหรับ Fortuner เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้าครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับภายรถ New Fortuner ที อาร์ ดี Sport คันนี้แล้วครับ คันนี้เนี่ยเราได้ทำการเปลี่ยนลำโพงเป็นของ Mercury นะฮะของเดิมเป็นลำโพง เจ บี แอล มานะ ข้างหน้าเป็นสามทาง แต่เราทำการเปลี่ยนลำโพง Mercury เข้าช่องเดิมทั้งหมดนะฮะ งานดูเรียบร้อยลงตัวเลยครับ แล้วด้านหน้าเราใส่เป็น processor ของ Audison Bit One ด้วยครับ ตรงนี้นะฮะ เป็นตัว processor ใช้ในการปรุงแต่งเสียงนะครับ สังเกตว่าเราใช้ front เดิมนะฮะ front เดิมจากโรงงานเนี่ย แต่เราใช้ processor เนี่ยปรับแต่งเสียงให้ดีขึ้นเลยนะฮะ เนี่ยเป็น front เดิมโรงงานนะครับ แต่ว่าพอมี processor เนี่ย คุณภาพเสียงจะยอดเยี่ยมมากขึ้นเลยฮะ มาฟังกันครับ รายละเอียดเครื่องเคาะชัดเจนมากเลยนะฮะ แล้วเบสหนักแน่นขึ้น เนื่องจากเราต่อหล่อตู้ไฟเบอร์ไว้ด้านหลังเนี่ยเบสจะหนักแน่นขึ้นเยอะเลยนะครับ ตำแหน่งนักร้องลอยเด่นอยู่ตรงกลางนี่เลยนะฮะ เสียงดีมากๆครับ สำหรับ Fortuner นะฮะ ที อาร์ ดี Sport นะครับ ลูกค้าชอบความสนุกสนานบันเทิงนะฮะ คุณภาพเสียงยอดๆอย่างนี้นะฮะ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ